สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ อยู่กับน้องชื่ออะไรคะ
ชื่อสาค่ะ
น้องสานี่นะคะ กับตำแหน่งนะคะ รางวัลชนะเลิศได้รางวัลมูลค่า
หนึ่ง
135,000 บาท วันนี้อยากทราบเคล็ดลับค่ะว่าลดน้ำหนักอย่างไรคะ
ลดน้ำหนักอย่างไร Zen Fit ค่ะ Zen Fit เท่านั้นเลยก็ทานก่อนอาหาร
ค่ะ
30 นาทีเนาะแล้วก็ออกกำลังกายควบคู่กันเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราไม่ต้องลดอาหารนะคะ
ฮัลโหล
อ๋อ
สามารถทานอาหารได้ปกติเพียงแต่ว่าเราออกกำลังกายควบคู่กันไปเท่านั้นเอง
ค่ะน้องสาทานกี่วันเอ้ยวันละกี่ซองคะ
ประสิทธิภาพ วันละ 3ซองค่ะ
วันละ3ซองก่อนอาหาร
ใช่
ก่อนที่จะทาน Zen Fit น้องสาน้ำหนักเท่าไหร่คะ
57ค่ะ
แล้วปัจจุบันล่ะคะ
51ค่ะ
6 กิโลแล้วมวลไขมันเพิ่มมา
มวลไขมัน 13.7 เหลือ 8.9
ฮัลโหลฮัลโหล
ลดไปมวลไขมันลดไปเท่ากับ5
5ประมาณ
มวลไขมันลดไป5กิโลแล้วมวลกล้ามเนื้อล่ะจ๊ะ
เพิ่ม 2.2 กิโล
เพิ่ม 2.2 งั้นแสดงว่าที่ได้รับรางวัลชนะเลิศเนี่ยมันไม่ใช่ว่าลดน้ำหนักได้มากแต่เป็นเพราะว่าสามารถลดไขมันได้เยอะแล้วก็เพิ่มมวลกล้ามเนื้อ
ใช่ ไขมัน ใช่
เทคนิคที่คิดว่าได้รับรางวัลชนะเลิศวันนี้เพราะอะไรคะที่เราเอาชนะใจกรรมการได้ด้วยแล้วก็ได้รับรางวัลที่1เกิดจากอะไรคะนอกจากตัวช่วย
หลาย
Zen Fit ที่ดีแล้วอะค่ะ
หลายสิ่งเนาะแรงบันดาลใจตัวเองด้วยค่ะแล้วก็การ present ผลิตภัณฑ์
อืม
ความมั่นใจ
อืม
ความเป็นเขาเรียกว่า sport girl ค่ะ
อืม
ความมั่นใจในการ present ผลิตภัณฑ์แล้วก็ present ตัวเอง
อืม
ต่อหน้าคณะกรรมการช่วยได้เยอะ
อืม ค่ะวันนี้ก็มั่นใจในตัวผลิตภัณฑ์ของเซนใช่ไหมคะ
มั่นใจมากค่ะ 100%
ค่ะ
100% เลย
ในระหว่างนี้นะครับขอประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับโปรโมชั่นสักเล็กน้อยนะครับ
ฝากให้กับคนที่ต้องการที่ตอนนี้สนใจอยากจะทานเซนฝากอะไรสั้นๆหน่อยได้ไหมคะ
เกี่ยวกับบัตร Expo ของเรานะครับ
ก็ถ้าอยากจะทานเซนนะคะ
วันนี้นะครับถ้าใครสั่งซื้อบัตร Expo นะครับแม้ว่าจะเป็นในช่องทางออนไลน์นะครับ
ทานวันละ 3 ซองเท่านั้นเองไม่ต้องลดอาหารทานก่อนอาหาร30 นาทีง่ายๆนะคะแล้วก็ มันจะช่วยเผาผลาญสิ่งที่สำคัญคือมันเปลี่ยน
ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่นี่หรือคุณจะอยู่ที่อื่นนะครับ
ไขมันเป็นกล้ามเนื้อให้เราตรงนี้
รับฟรีทันทีนะครับมินิเซรั่ม 3 แพ็คเลยนะครับ
และประเด็นที่ดีที่สุดก็คือไม่โยโย่แน่นอนนะคะรับประกันได้เลย
โอเคค่ะไหนขอชมหุ่นอีกครั้งนะคะ
สั่งซื้อบัตร Expo วันนี้รับฟรีมินิเซรั่ม 3แพ็คนะครับ
นี่ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณน้องสาค่ะ
มูลค่า 4,607
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะอยู่กับน้องชื่ออะไรคะ
ชื่อสาค่ะ
น้องสานี่นะคะกับตำแหน่งนะคะรางวัลชนะเลิศได้รางวัลมูลค่า
หนึ่ง
135,000 บาทวันนี้อยากทราบเคล็ดลับค่ะว่าลดน้ำหนักอย่างไรคะ
ลดน้ำหนักอย่างไร Zen Fit ค่ะ Zen Fit เท่านั้นเลยก็ทานก่อนอาหาร
ค่ะ
30 นาทีเนาะแล้วก็ออกกำลังกายควบคู่กันเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราไม่ต้องลดอาหารนะคะ
ฮัลโหล
อ๋อ
สามารถทานอาหารได้ปกติเพียงแต่ว่าเราออกกำลังกายควบคู่กันไปเท่านั้นเอง
ค่ะน้องสาทานกี่วันเอ้ยวันละกี่ซองคะ
ประสิทธิภาพ วันละ 3ซองค่ะ
วันละ3ซองก่อนอาหาร่
ใช
ก่อนที่จะทาน Zen Fit น้องสาน้ำหนักเท่าไหร่คะ
57ค่ะ
แล้วปัจจุบันล่ะคะ
51ค่ะ
6กิโลแล้วมวลไขมันเพิ่มมา
มวลไขมัน 13.7 เหลือ 8.9
ฮัลโหลฮัลโหล
ลดไปมวลไขมันลดไปเท่ากับ5
5ประมาณ
มวลไขมันลดไป5กิโลแล้วมวลกล้ามเนื้อล่ะจ๊ะ
เพิ่ม 2.2 กิโล
เพิ่ม 2.2 งั้นแสดงว่าที่ได้รับรางวัลชนะเลิศเนี่ยมันไม่ใช่ว่าลดน้ำหนักได้มากแต่เป็นเพราะว่าสามารถลดไขมันได้เยอะแล้วก็เพิ่มมวลกล้ามเนื้อ
ใช่ ไขมัน ใช่
เทคนิคที่คิดว่าได้รับรางวัลชนะเลิศวันนี้เพราะอะไรคะที่เรา เราเอาชนะใจกรรมการได้ด้วย แล้วก็ได้รับรางวัลที่หนึ่งเกิดจากอะไรคะ นอกจากตัวช่วย
หลาย
Zen Fit ที่ดีแล้วอะค่ะ
หลายสิ่งเนาะแรงบันดาลใจตัวเองด้วยค่ะแล้วก็การ present ผลิตภัณฑ์ ความมั่นใจ
อืม อืม
ความเป็นเขาเรียกว่า sport girl ค่ะ
อืม
ความมั่นใจในการ present ผลิตภัณฑ์แล้วก็ present ตัวเอง
อืม
ต่อหน้าคณะกรรมการช่วยได้เยอะ
อืม ค่ะวันนี้ก็มั่นใจในตัวผลิตภัณฑ์ของเซนใช่ไหมคะ
มั่นใจมากค่ะ100%
ค่ะ
100% เลย
ในระหว่างนี้นะครับขอประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับโปรโมชั่นสักเล็กน้อยนะครับ
ฝากให้กับคนที่ต้องการที่ตอนนี้สนใจอยากจะทานเซนฝากอะไรสั้นๆหน่อยได้ไหมคะ
เกี่ยวกับบัตร Expo ของเรานะครับ
ก็ถ้าอยากจะทานเซนนะคะ
วันนี้นะครับถ้าใครสั่งซื้อบัตร Expo นะครับไม่ว่าจะเป็นในช่องทางออนไลน์นะครับ
ทานวันละ 3 ซองเท่านั้นเองไม่ต้องลดอาหารทานก่อนอาหาร30 นาทีง่ายๆนะคะแล้วก็ มันจะช่วยเผาผลาญสิ่งที่สำคัญคือมันเปลี่ยน
ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่นี่หรือคุณจะอยู่ที่อื่นนะครับ
ไขมันเป็นกล้ามเนื้อให้เราตรงนี้
รับฟรีทันทีนะครับมินิเซรั่ม 3 แพ็คเลยนะครับ
และประเด็นที่ดีที่สุดก็คือไม่โยโย่แน่นอนนะคะรับประกันได้เลย
โอเคค่ะไหนขอชมหุ่นอีกครั้งนะคะ
สั่งซื้อบัตร Expo วันนี้รับฟรีมินิเซรั่ม 3แพ็คนะครับ
นี่ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณน้องสาค่ะ
มูลค่า 4,600